สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้ะทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้กำลังใจแอดมินเนาะจ้ะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ามื้อนี้ก็นำแนวทางฮานอยมัดรวม4นอย หุ้นดาวโจนส์หุ้น3รัฐของคืนวันที่ 11 เดือน 10 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนจะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าแนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ 10เนาะจ้าฮานอยมัดรวม4นอยฮานอยมัดรวม4น้อยน้อยเฉพาะกิจน้อยเฉพาะกิจเข้า629กับ09 629 6ก็มาตัวเด่นเนาะจ้ะส่วน29 29มาในชุดกัน29มาในชุดกันส่วน09 09หลุด น้อยพิเศษ485กับ92 485 85มาตัวเด่นวิ่งรูดเข้าตัวเจาะ58ตัวกลับนะจ๊ะ92 92มาในชุดกันอีกเนาะจ้ะรอบน้อยเฉพาะกิจมา29รอบพิเศษเนาะมา92เนาะจ้ะ2เด้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า น้อยปกติน้อยปกติ085 85กะมาตัวเจาะตัวเน้นอีกเนาะจ้ะได้ตัวกลับอีกเนาะ2เด้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า49 49หลุดเนาะ น้อย VIP 270 270ก็หลุดนะจ๊ะ23 23มาในชุดกันเนาะจ๊ะเนาะ23สรุป ตัวเด่นหาเนาะจะเด่นหาวิ่งรูดเข่า2เด้งเนาะ58 58มาน้อยพิเศษ85น้อยปกติ85เนาะจะได้2เด้งเนาะส่วนตัวเจาะเราก็เข่าแค่2เด้งเนาะจ้ะนอกนั้นเขาในชุดกันเบิดเนาะ2992 23เนาะจ้ะยินดีกับสายรูดสายวิ่งสายเจาะเนาะจ้ะในชุดกันก็มาเต็มเนาะ เอากลับมาเบิ่งผลของดาวโจนส์ ดาวโจนส์ VIP ผลที่ออก133กับ57 133กับ57 133หลุดนะจ๊ะ133หลุดส่วน57 57มาตัวเด่นวิ่งรูดเข้าตัวเจาะตัวเน้นได้ตัวกลับ75เนาะจ้ะ ก็ยินดีน้ำพี่น้องเนาะจ้ะที่นำแนวทางไปแล้วมีโชคมีลาภเนาะได้75ตัวกลับตัวเน้นพอดีเลยเนาะจ้า เราก็มาเบิ่งผลของหุ้น3รัฐเนาะ หุ้น3รัฐอังกฤษผลที่ออก55ตอง5เนาะจ้ะกับ51เนาะกับบ่มีเนาะจ้ะหลุดตัวจอตัววิ่งรูดเฮากับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะเยอรมัน613กับ73ตัวเจาะวิ่งรูดกับบ่มาเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้า รัสเซีย050กับ27 050หลุดเนาะจ้ะส่วน27 27เข้าตัวเน้นตัวเจาะตรงๆเข้าเด่น2วิ่งรูดนะจ๊ะ ก็ยินดีนะพี่น้องที่นำแนวทางรัสเซียไปแล้วมีโชคมีลาภเนาะจ้ะให้ตัวเน้น ตรงๆเลยเนาะจ้ะ27เนาะนอกนั้นของอังกฤษเยอรมันก็หลุดไปเนาะจ้ะในรอบนี้เนาะเฮาก็มาตามต่อรุ่นต่อแนวทางเนาะจ้ะ แนวทางวันที่11เนาะ ฮานอยมัดรวม4น้อย วันที่11เดือน10แอดให้เด่นที่93วิ่งรูด ส่วนชุดกัน6 4 5 7ส่วนชุดกันสามารถจับคู่จับวินได้เนาะจ้ะจับ3ตัวได้เลยเนาะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ ส่วนตัวเจาะ93 95 97 99 3ก็จะมี30 36 37 38ส่วนดาวโจนส์ก็จะมีดาวโจนส์ VIP กับปกติของคืนวันจันทร์แอดให้เด่นที่20วิ่งรูดส่วนชุดการให้36 59เนาะจับคู่จับวินจับ3ตัวได้เนาะจ้า ส่วนตัวเจาะก็จะมี21 23 27 29 01 02 08 09ส่วนตัวเน้น ดาวโจนส์แอดเน้นที่27 29 02 08เนาะ2ตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะส่วนฮานอยเน้น93 97 36 37 มักชอบแนวทางใดจดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้าฮานอยมัดรวม4น้อย หุ้นดาวโจนส์ VIP กับปกติของคืนวันที่ 11 เดือน 10 2564 ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดเน้นให้จับคู่ให้กะถ้ามีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นที่แอดให้ไปจับได้เลยเนาะจ้าเนาะ มักชอบจดไว้แคปไว้จ้าฮานอยมัดรวม4น้อยดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะ เราก็มาเบิ่ง แนวทางหุ้น3รัฐกันต่อเนาะจ้า หุ้น3รัฐ พี่น้องท่านใดมักแนวทางใดก็สามารถเลื่อนเบิ่งได้เนาะจ้าเนาะแอดก็ให้หลายแนวทางในคลิปเดียวแต่ก็จะสะดวกเนาะจ้าเพราะว่าบ่ต้องได้ไปเข้าหลายคลิปก็เข้าคลิปเดียวก็ได้หลายแนวทางเลยเนาะจ้า แนวทางหุ้น3รัฐ อังกฤษแอดให้เด่นที่6 5วิ่งรูด6 5วิ่งรูดส่วนตัวเจาะมี61 63 65 69 50 53 54 59เยอรมันให้เด่น06วิ่งรูด จะมี01 02 06 09 61 63 65 67รัสเซียให้เด่น9 7วิ่งรูดเด่น9 7วิ่งรูดตัวเจาะมี90 92 95 97 7ก็จะมี70 76 77 73 2ตัวอย่าพากันลืมไปกลับแล้วจ้าพี่น้องจ้าไปกลับทุกอย่างทุกแนวเนาะ ส่วนตัวนิ้น97 92 70 77ส่วนเยอรมัน01 06 63 65อังกฤษ61 65 53 50เนาะ อังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะจ้าหุ้น3รัฐมักชอบจดไว้แคปไว้ได้เลยจ้า มักชอบแนวทางใดก็เอาไปเป็นแนวทางวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้าบ่มักตัวเด่นโอบ่มักตัวที่แอดเจาะให้เนาะเจาะให้เอาตัวเด่นที่แอดให้ไปจับใส่ตัวเลขที่มีในใจได้เลยเนาะจ้ามักชอบตัวใดแคปไว้จดไว้ได้เลยเนาะ ก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะจ้ารวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ